สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคอลัมนิสต์ชื่อดังลาออกไม่เห็นด้วย JSL จ่ายเงินชดเชยไม่ถูกต้องตามกฎหมายจากกรณีที่บริษัท JSL Global Media จำกัดออกมาประกาศเรื่องยุติการทำงานบางส่วนล่าสุดตัวแทนพนักงานบริษัท JSL ที่ถูกเลิกจ้างและได้รับผลกระทบจากการที่ไม่ได้รับเงินชดเชยเต็มจำนวนจำนวนสามสิบเจ็ดคนจากทั้งหมดแปดสิบเก้าคนได้เดินทางพบทนายเดชาที่สำนักงานทนายความแทนที่จะได้รับเงินชดเชย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับได้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจนกระทั่งล่าสุดนายวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์คอลัมนิสต์รายการเจาะใจได้ประกาศลาออกทวิตข้อความระบุว่าสืบเนื่องจากการที่บริษัท JSL ประกาศยุติการดำเนินงานส่งผลให้พนักงาน แปดสิบเก้า คนถูกเลิกจ้างกระทันหันและไม่ได้รับเงินชดเชยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแรงงานผมในฐานะคอลัมนิสต์รายการเจาะใจไม่เห็นด้วยจึงขอลาออกจากรายการเจาะใจขอบพระคุณผู้บริหาร JSL ที่ให้โอกาสผมตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ